พี่ฝนมีส่วนร่วมกับรางวัลออสการ์ที่ได้รับยังไงบ้างคะ
อ๋อคือรางวัลที่เราได้รับคือเป็นรางวัลออสการ์สาขาภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมนะคะ ซึ่งเป็นออสการ์ตัวแรกของดิสนีย์พวกเราดีใจกันมาก สตูดิโอก่อตั้งมา 90 ปี เพิ่งจะได้เป็นครั้งแรก <laughs> ก็แบบทุกคนก็แบบว่าไม่ได้คิดว่าจะได้ แต่ก็ดีใจกันมากๆส่วนร่วมที่ฝนมีอยู่ในเรื่องนี้คือ ก็ช่วยทำทางด้านเนื้อเรื่องนะคะก็คือวาด storyboard แล้วก็ ที่นี่เขาจะมีประชุมทางด้านเนื้อเรื่องกัน ทุกๆทุกๆอาทิตย์ทุกๆวัน พอเราวาดแต่ละฉากแล้วก็มาโชว์ให้กับเพื่อนๆที่ทำงานเราดูว่า เออฉากนี้ขำไหมมุกนี้ work หรือเปล่า อันนี้จะซึ้งยังไงจะแบบว่าให้ฮานส์ออก มาเป็นตัวร้ายตอนไหนอะไรประมาณเนี้ย
การเป็นคนไทยผู้หญิงไทยคนเอเชียในการทำงานร่วมกับต่างชาติทำยังไงให้เขายอมรับเราคะ
ก็ไม่ได้รู้สึกนะคะว่าเขาจะไม่ยอมรับในความเป็นผู้หญิงความเป็นคนต่างชาติ แต่ว่าทำงานในแนวทางของ Story Artist ก็จะมีการพูดคุยกันเยอะมาก คือแบบว่าต้อง พูดเป็นภาษาอังกฤษตอนแรกก็แบบว่า <laughs> หนักใจเล็กน้อยว่าจะไปถกเถียงกับเขาได้ไหม แต่พอทำทำไปก็แบบก็เริ่มชินเวลาเขาให้ทำ ซีน บางทีก็อาจจะให้เขียน dialogue อะไรบ้างก็เขียนแบบว่าเขียนไปง่ายๆให้เขาไป polish กันทีหลังค่ะ